ส่วนเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมก็เกี่ยวข้องกับพรบกัญชากัญชงนะคะคือตอนนี้เนี่ยยังไม่มีพรบกัญชากัญชงนะคะที่ออกมาบังคับใช้แต่ว่าก็มีข่าวออกมาต่อเนื่องว่าก็มีการเกิดผลกระทบนะคะกับผู้ที่ใช้กัญชาที่มีผลข้างเคียงล่าสุดเนี่ยก็พบนะคะว่ามีปัญหากับผู้ใช้กัญชาในกลุ่มผู้ป่วยจิตเวชที่อาการดีขึ้นแล้วแต่ว่าพบการลักลอบใช้กัญชาด้วยตัวเองค่ะก็เลยทำให้อาการเนี่ยกลับมากำเริบซ้ำอีกนะคะนี่เป็นข้อมูลที่ได้รับการเปิดเผยจากแพทย์หญิงมัณฑนากิติพีรชนค่ะเป็นรองผู้อำนวยการจากโรงพยาบาลจิตเวชนครสวรรค์ราชนครินทร์ที่พบผู้ป่วยจิตเวชมีอาการกำเริบจากการใช้กัญชาสันทนาการนะคะจนต้องกลับเข้ามารับการรักษาซ้ำเนื่องจากว่ามีอาการก็คือหลอนหูแว่วแล้วก็มีปัญหาด้านการควบคุมอารมณ์ค่ะโดยเฉพาะปี หกห้า ปีนี้ค่ะก็เป็นการเก็บข้อมูลกันมาตั้งแต่ต้นปีเดือนมกราคมถึงสิงหาคมก็คือ แปด เดือนเท่านั้นพบว่าผู้ป่วยที่เกิดอาการจิตเวชกำเริบเนี่ยมี หนึ่งร้อยสาม คนนะคะแบ่งเป็นผู้ป่วยนอก แปดสิบเจ็ด คนรักษา สามร้อยสามสิบเก้า ครั้งแล้วก็ผู้ป่วยใน สิบหก คนรักษา สิบเก้า ครั้งค่ะซึ่งเป็นผู้ป่วยเดิมที่เข้ารับการรักษาซ้ำเกือบทุกรายกลับไปใช้กัญชาด้วยตัวเองแล้วปัญหาก็คือมักจะใช้กัญชาเพื่อสันทนาการโดยขาดความรู้ความเข้าใจนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะที่การใช้เนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องปรึกษาแพทย์ด้วยนะคะว่าให้ใช้ยังไง
ค่ะ
ด้วยเหตุผลนี้ล่ะค่ะก็เลยมีความจำเป็นที่โรงพยาบาลจิตเวชเปิดคลินิกกัญชานะคะเพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจกับผู้ป่วยรวมไปถึงข้อห้ามของการใช้กัญชาแล้วก็เป็นทางเลือกในการรักษาให้กับผู้ป่วยบางกลุ่มด้วยนะคะ
ค่ะ
เรามีรายงานจากคุณอรวรรณฤทธิไกรค่ะ
คลินิกกัญชาซึ่งดำเนินการโดยกลุ่มงานแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลจิตเวชนครสวรรค์ราชนครินทร์เปิดให้บริการมาตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังพบปัญหาผู้ป่วยจิตเวชมีการลักลอบใช้กัญชาด้วยตนเองจนทำให้อาการกำเริบ ขั้นตอนในการเข้ารับบริการผู้ป่วยต้องผ่านการประเมินคัดกรองจากแพทย์ก่อนหากพบมีอาการในกลุ่มต้องห้ามเช่นเป็นโรคจิตเภทอารมณ์สองขั้วโรคซึมเศร้าหรือโรคจิตจากการใช้ยาเสพติดกลุ่มอาการเหล่านี้เป็นกลุ่มที่ไม่สามารถใช้กัญชาในการรักษาได้ โดยที่ผ่านมาทางคลินิกได้สร้างความเข้าใจให้กับผู้ป่วยดำเนินการให้คำปรึกษาไปแล้วกว่าหนึ่งร้อยราย
ถ้าเป็นกรณีของผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยส่วนใหญ่ที่มีการส่งต่อมาจากแผนปัจจุบันนะคะก็คือจะมีการให้คำปรึกษาซะส่วนใหญ่จะไม่ได้มีการสั่งจ่ายกัญชาในผู้ป่วยจิตเวชค่ะเพราะว่าเป็นที่รู้กันแน่นอนเนาะเพราะว่ามันเอ่อมันเป็นข้อข้อห้ามใช้หรือว่าข้อควรระวังนะคะในผู้ป่วยที่อ่าเป็นจิตเวชเนาะหรือว่ามีอาการซึมเศร้ามีอารมณ์สองขั้วอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นข้อห้าม
แต่หากผู้ป่วยที่เข้ารับการตรวจรักษาเป็นกลุ่มอาการภาวะเครียดหรือมีอาการนอนไม่หลับที่ไม่สามารถรักษาได้ด้วยยาแผนปัจจุบันแพทย์แผนไทยจะประเมินและสั่งจ่ายยาสุขสายยาชนิดแคปซูลยาแผนไทยที่มีส่วนผสมสมุนไพรไทยหลายชนิดและมีกัญชาผสมอยู่ด้วยการใช้กัญชาในกลุ่มผู้ป่วยอาการทางจิตนั้นจะไม่ใช้น้ำมันสกัดกัญชาโดยตรงเหมือนกลุ่มอาการป่วยทางร่างกายแต่จะใช้กัญชาเป็นส่วนผสมบางอย่างเพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้ป่วยในการรักษา
โรงพยาบาลจิตเวชก็จะเป็นในเรื่องของการที่ ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการใช้กัญชาอย่างถูกวิธี ในส่วนของโรคทางด้านจิตเวชเนี่ยก็จะมีบางบางโรคนะที่อาจจะใช้กัญชาได้เป็นยาสุขสายญาติที่มีส่วนผสมของกัญชาเนี่ยอาจจะใช้ได้ในรายที่อย่างเช่นคลายความกังวลหรือว่านอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยนะสามารถใช้ได้เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนอกจากทางเลือกแผนปัจจุบัน
สิ่งสำคัญคือต้องให้ผู้ป่วยโรคทางจิตเวชเข้าใจว่าการใช้กัญชาไม่สามารถช่วยรักษาอาการทางจิตได้แนวทางที่ถูกต้องคือการเข้ารับการรักษาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อผลการรักษาที่ดี ณที่สุนทรปั้นถ่ายภาพอรวรรณฤทธิไกร รายงาน